สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงแรกของมื้อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤษภาคมค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้า พาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากหลวงพี่ดีกว่าเดาค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวค่ะพี่น้องเอาแนวทางมื้อนี้ของหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะตำลาวค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนะคะหลวงพี่
เจริญพร
ค่ะหลวงพี่
นะมื้อนี้แดดลมลมตกหลังจากฝนผ่านไปเมื่อคืนโอ้ยพระลอยกว่าลูกมาพักน้ำ
อืมค่ะหลวงพี่
ธรรมยาตราของลูกศิษย์สายของอาจารย์จรัญ
ค่ะ
นะลอยกว่ารถเตรียมงานเอากับได้เศร้าเมื่อย
ค่ะ
<laughs> จบไปและละเก็บงานหลังออกมาเอ่อลาวพัฒนาที่ผ่านมานี่ก็อืมต้องยอมรับว่ามันเป็นความผิดของหลวงพี่มันนะลืมส่งตัวเลขตัวสุดท้ายให้แอดมินสังเกตว่ามันจะมีตัวเบิ้ลเนาะมันบอกแอดมินสังเกตเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าที่เขียนว่าที่เขียนเก้าเกตมันคือได้ภายหลังปัดส่งส่งให้ เอฟ ซี ในโทรศัพท์ปัดส่งอยู่ปัดลืมส่งให้เจ้าซะเด้
ค่ะ
ก็เลยเป็นเหตุให้จับคู่บ่เข้าผลประกาศออกมาน่ะนะ
ค่ะ
หมายถึงหมายถึงจับคู่บ่เข้าทางช่องเฮาอ่ะนะ
ค่ะ
แต่ว่าสามตัวมาตัวกับมาคือโก
อุด อืม ค่ะ
ถ้าบ่ผ่านดอกสามตัวมาตัวนะโดนโดนที่หนึ่งจังสิหลุดดอก
ค่ะ ค่ะ
เอ่อมื้อนี้ลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบหกนี่ก็รูดเม็ดเดียวคือเก่า
ค่ะ
ว่างหันก็รูดเม็ดเดียวเด้
ค่ะ
กับสองเอ่อรูดสอง
ค่ะ
อ่ารูดเลขสองเลขสามตัวก็มีน้ำกันอยู่สามหางเด้องวดนี้เพิ่มเป็นสามหาง
ค่ะ
เพื่อก็อยากลาสามตัวแตกทั้งเล่าเบิ่งจะเทื่อเนี่ยว่าซั่นดอก <laughs> โดนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
สี่หนึ่งสอง
สี่หนึ่งสองค่ะ
สี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสองค่ะ
เจ็ดสองเก้า
เจ็ดสองเก้าค่ะ
อืมบัดนี้สองตัว
ค่ะ
สองหนึ่ง
สองหนึ่งค่ะ
สองสี่
สองสี่ค่ะ
สองเจ็ด
สองเจ็ดค่ะ
สองเก้า
สองเก้าค่ะ
ตันไม่ตัวหนึ่งเนี่ยสองหกเก้ากับหก
กัน สองหกค่ะ
อืมบัดนี้ก็สามตัวมาตัวบนบวกล่างตรงมาให้เห็น
ค่ะ
เอ่อ สองหกหนึ่ง
สองหกหนึ่งค่ะ
อืมแล้วมีสามตัวภายในสามตัวนี้ต้องสิมีไม้เห็นคือว่าบ่เอา เอาไปจับคู่ลองเบิ่ง
ค่ะ
ย้ำคือเก่าคันบ่มักเลขที่หลวงพี่จับคู่มาก็เอาเลขสามตัวมาตัวนี่ หลวงพี่นี่ ไปวิ่งกับเลข รูดแม่นๆที่ได้มาจากที่อื่นหรือว่าคำนวณเองได้ก็ดีลองเบิ่งเด้อ
ค่ะ
ตากาเนี่ยแต่ว่าหลวงพี่ก็มั่นใจสามตัวมาตัวของหลวงพี่อยู่เด้
ค่ะหลวงพี่
มันมั่นใจเบิดแต่ว่ากล้าการันตีสามตัวมาตัวนี่ หลุดยากนะมันเคยหลุดอยู่แต่ว่ามันเปอร์เซ็นต์หลุดมันน้อย
ค่ะ ค่ะ
เอาไปลองเบิ่งเด้อขอทุกคนโชคดีเจริญพร
ขอบคุณค่ะหลวงพี่คะกราบนมัสการนะคะ สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะแนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะ พี่น้องคะแนวทางต่ำเล่านะคะ พี่น้องคะอ่าวิ่งรูดสองเด้อพี่น้องเด้อวิ่งรูดสองนะคะแนวทางมี สี่ หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด สอง เจ็ด สอง เก้า สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง เจ็ด สอง เก้า ตัวกันสอง หกนะคะ พี่น้องคะสามตัวมาหนึ่งตัวค่ะมีสอง หก หนึ่งนะคะ พี่น้องคะ สี่ หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด สอง เจ็ด สอง เก้า สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง เจ็ด สอง เก้า ตัวกันคือสอง หก สามตัวมาหนึ่งตัวสอง หก หนึ่งนะคะ วิ่งรูดสองนะคะ พี่น้องคะยังไงก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะ แนวทางตำลาวนะคะ พี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมค่ะ พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ และก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าบ่อยากสิพลาด กับแนวทาง เด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝาก นะคะพี่น้องคะฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดค่ะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ โดยเฉพาะสามตัวมาหนึ่งตัวนะคะพี่น้องคะสามตัวมาหนึ่งตัวเนี่ยบางเทื่อมาฮอดสามตัวปนี่พี่น้องมาฮอดสามตัวกอดข้อกันมาแต่ว่าอ่า ห้าเทียก็ขึ้น สองตัวขึ้นบนอีกตัวหนึ่งลงล่างเอียงประมาณนั้นนะคะไปพี่น้องคะแต่ว่าสามตัวมาตัวนี้ก็เดินยาวคือกันนะคะไปพี่น้องคะเดินยาวคือกันเนาะพี่น้องเนาะ อาจสิมีเสียงรบกวนในเด้อพี่น้องเพิ่นตัดหญ้าข้างบ้านเพิ่นตัดหญ้า เพราะว่าฝนตกแล้วก็หญ้าก็ขึ้นเร็วสินะพี่น้องคะเพิ่นก็เลยตัดหญ้านะคะก็เลยมีเสียงรบกวนเข้ามาบางหนึ่งแฮนมีฝนตกลิ้นตกไปพี่น้องฝนตกลิ้นเศร้าแล้วนะคะพี่น้องคะ ฝนก็เริ่มชุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะฝนก็เริ่มตกตกหลายแล้วนะคะพี่น้องคะอยู่อ่าไฮ่นานี่ข้างบ้านแอนเนี่ย เพิ่นก็มีน้ำหงแล้วดิพี่น้องมีน้ำหงแล้วนะคะแต่ว่าเป็นเป็นพื้นที่นาของ เพิ่นเพิ่นเนาะบ่แม่นพื้นที่นาของอ่าเบิ่งแล้วรวยนะคะเป็นของคนอื่นนะคะมีน้ำหงแล้วเด้อพี่น้องเด้อมีน้ำหงแล้วนะคะพี่น้องคะทางบ้านพ่อแม่พี่น้องเป็นไดกล้าขึ้นสูงแล้วไปพ่อแม่พี่น้องกล้าขึ้นไปหรือว่าจังใดพ่อแม่พี่น้องคะคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อพ่อพี่น้องอยากให้เบิ่งแล้วรวยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดคอมเมนต์เข้ามานะคะพี่น้องคะคอมเมนต์เข้ามานะคะแอดสิติดตามให้นะคะพี่น้องคะ เอาก็บ่มีหยังที่พี่น้องมื้อนี้ก็สิเว้าให้ครบเวลาคือเก่านั่นล่ะหลวงพี่แล้วก็เว้าให้สามนาทีกว่าๆเนาะพี่น้องพอดีเมื่อคืนนี้ มื้อวานนี้นะคะขบวนอ่าธรรมยาตรานะคะหลวงพี่เราเอิ้นว่าธรรมยาตรานะคะเป็น เป็นขบวนของ อ่า เพิ่นพระพระเพิ่นมาธุดงค์นะคะเป็นสายของพระอาจารย์จรัญนะคะแต่ว่าพระอาจารย์จรัญเพิ่นบ่ได้มานำนะคะมีแต่มีแต่ลูกศิษย์เพิ่นเพิ่นมาพระพระอ่าลูกศิษย์เพิ่นน่ะนะคะมาก็เลยเพิ่นมาขอพักอยู่วัดของหลวงพี่ดีกว่าเดาร้อยกว่ารูปนะคะหลวงพี่เราก็เลย อ่าได้ต้อนรับพระที่เพิ่นมา อ่าค้างคืนนี่ล่ะพักแรมค้างคืนนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องคะเออ เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องก็เลยเว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เลยนำแนวทางของหลวงพี่ดีกว่าเดามาฝากนะคะสำหรับแนวทางตำลาวนะคะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งทางช่องให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางของหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะตำลาวทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงส่ำนี้ค่ะพี่น้องคะและก็สิได้ขอตัวลา พ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ